ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการครัวบ้านๆแห่งเช่นเคยนะฮะทุกๆวันนะครับเราจะมีการนำเสนอวิถีวัฒนธรรมของอาหารการกินของพี่น้อง ชาวภาคเหนือล้านนาของเรานะครับคนเมืองเหนือบ้านเรานะครับก็ผ่านรายการครัวบ้านๆนะครับโดยมีแม่ครัวบ้านๆทั้งสองท่านนะครับคุณนายปิ่นแก้ว นามวงศ์แล้วก็คุณดำนะครับปัทมาพรนุชเปรมนะครับเป็นแม่ครัวบ้านๆที่ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมการอาหารของพี่น้องชาวเหนือล้านนาของเรานะครับอย่างวันนี้นะครับก็จะเป็นอาหารการกินของพี่น้องเมืองเหนือเฮานะครับหลายท่านคงจะรู้จักผักกูดนะฮะคำว่าผักกูดก็คือผักที่เกิดขึ้นตาม ห้วยหองห้วยหนองคลองบึงนะครับเกิดขึ้นธรรมชาตินะฮะแต่ทุกวันนี้นะครับก็มีการเอาพันธุ์กล้าผักกูดเนี่ยมาปลูกเป็นเชิงพาณิชย์นะกล้าขายกันนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะเราไป พบกับครัวบ้านๆนะครับก็เป็นเมนู พี่น้องคนเมืองเหนือครับก็คือจอผักกูด จะเอาผักกูดเนี่ยครับมาจอใส่กระดูกหมูนะครับ วันนี้แม่ครัวบ้านๆทั้งสองท่านนะครับคุณนายปิ่นแก้ว นามวงศ์แล้วก็คุณดำปัทมาพรนุชเปรมนะฮะจะพาท่านไปรู้จักและวิธีการทำจอผักกูดครับเชิญเลยครับ
ครัวบ้านๆมาแล้วจ้า
จ้าหวัดดีเจ้าครัวบ้านๆนะเจ้าเนาะวันนี้เขาย่างอย่างกินนะดำ
จ้า จอผักกรูดนะคะใบงอค่ะแต่ทางทางทางภาคกลางเรียกอะไรไม่รู้นะแต่ทางเหนือเขาเรียกผักกูดค่ะ จอจอเหมือนจอ
เจ้าผักกาดเนี่ย
ผักกาดเราใส่กระดูกหมูนะคะอันนี้กระดูกหมูเราต้มเปื่อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเนาะ จ้าเดี๋ยวเรามาตำเครื่องจอนะคะจะมีหอมแดงและกระเทียมนะคะแล้วก็กะปิเนาะ เดี๋ยวเราตำอันนี้ก่อนนะไม่ต้องแหลกนะคะ
ตำเป็นบโลโคข้างนะเจ้าบโคกคักคนเหนือเขาว่าเออ
ใช่ใช่ใช่ โขกขากโขกขากโคลงโคงเคง
<laughs> คนเหนือจะว่าของเมืองเมืองเขานะเจ้า
ค่ะ
จอผักกูดก็เฮาเหมือนเหมือนจอผักกาดนะเจ้า
เหมือนกันแต่อันนี้เราไม่ได้ใส่ถั่วเน่าเนาะ
อืม บ่ใส่เจ้าใส่แต่กะปิ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราใส่กะปินะคะ กะปินี่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ จะมากหรือน้อย
คนจะใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่ความ
อันนี้แบบบ้านๆนะคะแบบง่ายๆค่ะกลกๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ในที่น้ำต้มเดือดที่กระดูกเราเปื่อยแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเนาะเราใส่เครื่องที่เราตำมีหอมแดงกระเทียมกะปินะคะ ใส่ลงไปเลย
จอแบบเมืองเมืองนะเจ้ากินแบบง่ายๆนะเจ้ากระดูกแต่เปื่อยแล้วเนาะ
ใช่จอแบบเมืองๆนะคะ แล้วใส่น้ำมะขามเปียกนะคะเหมือนกันเลยจอเหมือนกัน อ่าเสร็จ เอาใส่ผักกูดลงไปนะคะ ใส่เครื่องปรุงก่อนอ่ะ อ่า
เกลือ
นี่ง่ายๆไปเลย
เครื่องปรุง
ก็จะมีผงนัวเนาะ แล้วก็ผักนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ
บ้านของห้องผักกูดแต่ภาษากลางก็บอกว่าเปิ้นว่าอย่างเนาะ
ไม่รู้อ่ะ ภาษากลางไม่ค่อยเห็นนะ
อืม นึกว่าผักกูดนั่นก็ เดี๋ยวเราไปเราไป
ไม่รู้ เพราะไม่ได้กินอ่ะ
เออเนาะอันนี้ผักกูดมันตั้งเหนือเนาะตั้งเหนือเปิ้นกินกันเนาะเป็นอาหารแบบบ้านๆผักมันจะงอๆนะเจ้า
มันไม่มีอ่ะ ใช่ มันจะเหมือนใบเฟิร์น ใช่ยอด
เหมือนเขา
ยอดอ่อนมันจะ
ก็เขายากเหมือนเขาจอผักกาดนะเจ้าเหมือนเดียวกันเลยเจ้า
ยอดกัน เจ้า เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะรอให้มันเดือดกันเนาะ
อ่าเดี๋ยวเขาก็ใส่น้ำอัน น้ำมะขามเปียกให้มันอมเปรี้ยวให้น้อยนะเจ้า
เจ้า
โอเคอ๋อน้ำมะขามเปียก
อ่า ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ผักกูดเรา
เริ่มเปื่อยแล้วเนาะ
เปื่อยแล้วนะคะ ทั้งกระดูกทั้งนี่โอ้ร่อนเลยนะคะ
แต่แต่กระดูกนี่เปื่อยอยู่แล้ว
นี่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 ร่อนเลยจะหาว่าไม่ร่อน นี่นี่นี่
กระดูกต้มเป็นชั่วโมง
แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ
อ่ะ
ใส่ลงไปเลย
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆแล้วแต่คนชอบเปรี้ยวชอบเนี่ยอมเปรี้ยวน้อยๆถึงจะล้ำนะเจ้าแต่เขามีพริกกับเลยเนาะ
ใช่ มีค่ะพริกจีพริกจี
พริกจีพริก พริกดิบนะเจ้าพริก
พริกขี้หนูจี
เนาะพริกเอ่อพริกดิบพริกเม็ดน้อย
นะคะไม่ต้องใส่เปรี้ยวมากนะคะ
แต่ไม่ต้อง
เอาพอดีพอดีเนาะ มันเงียงเลย <laughs> มองเงียงค่ะ อ้าว เดี๋ยวเราไปชิมเลยค่ะ ใส่ควันจุ้งๆเลย
มามากินข้าวด้วยกันนะเจ้ามีแกงอย่างน้ำเหนือนะดำ
จอผักกูดใส่กระดูกหมูจอเหมือนจอผักกาดอะค่ะ ควันจุ้ง แล้วก็ตำหางหวาย แต่ตำหางหวายเราไม่ได้โชว์เนาะ เพราะเราทำน้อยเดียวค่ะ แล้วก็มีแคบหมูแอมนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวอุ่นๆค่ะ แล้วก็ฝากแซบนัวด้วยนะคะ ต้มยำตำแกงได้หมดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์เพจคนเหนือยุทธภูมินามวงศ์ด้วยนะคะ ฝากครัวบ้านๆของพวกเราและสุขาพาสุขนะคะ แล้วก็มีคลิป กิน โชว์นะคะ ขอฝากด้วยนะคะ ในเพจคนเหนือนะคะ
เจ้ามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า
ค่ะมาค่ะ มา
ครับก็ถือว่าเป็นอาหารเมนูอาหารชนิดหนึ่งนะครับเป็นเอกลักษณ์เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวเมืองเหนือและนาเฮานะครับเขาว่าจอบอกว่าจะเป็นจอผักกาด ก็ตามนะครับก็เป็นที่รู้จักกันดีแต่วันนี้นะฮะรายการครัวบ้านจะเป็นจอผักกูดนะฮะซึ่งก็อร่อยพอๆกับแกงจอผักกาดนั่นแหละครับแต่วันนี้นะครับผมพาจะชวนท่านมาชิมจอผักกูดของแม่ครัวบ้านๆของรายการ ครัวบ้านๆของเพจคนเหนือนะครับเอามากิน อาหาร จอผักกูด ครับหมูเฮากันดีกว่านะครับเชิญนะครับ